บางครั้งมิตรภาพก็ไม่ได้เริ่มต้นจากรอยยิ้ม แต่อาจเริ่มจากความกลัวและความไม่เข้าใจ ในอดีตที่เราไม่เคยรู้ เด็กชายที่กลัวหมากับหมาที่ไม่ไว้ใจใคร ทั้งคู่ต่างมีบาดแผลในใจ แต่โชคชะตากลับพามาให้เจอกัน เรื่องราวของต้นกล้ากับฟูฟู จะทำให้คุณได้รู้ว่ามิตรภาพที่แท้จริงไม่ได้เริ่มมาจากความสมบูรณ์แบบ แต่มันเริ่มจากความไม่เข้าใจกัน ก่อนที่จะไปฟังเรื่องนี้รบกวนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ต้นกล้าเด็กชายธรรมดาคนหนึ่งที่มีเรื่องฝังใจ เขาเคยถูกหมาไล่กัดมาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแค่เห็นหมาเห่า เขาก็วิ่งหนีสุดชีวิต และหมาตัวที่เขากลัวที่สุดก็คือฟูฟู หมาขนฟูหน้าดุที่ใครๆในหมู่บ้านก็หลีกเลี่ยง จนคืนหนึ่งฝนตกหนักฟูฟูถูกรถมอเตอร์ไซค์ชน มันนอนหอบอยู่กลางถนน โดยไม่มีใครเห็นนอกจากต้นกล้า
ไม่เห็น ฉันไม่เห็น ฉันไม่เห็นว่ามันจะถูกรถชน ฉันไม่เห็นว่าแกนอนกองอยู่ ฉันไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นอะไรเลยทั้งสิ้น ก็บอกว่าไม่เห็นไง
เสียงในหัวของต้นกล้าบอกออกมาว่า นายไม่เห็นจริงๆเหรอต้นกล้า มันก็มีชีวิตเหมือนกันนะ ถ้านายไม่ช่วย มันตายเลยนะ
ก็บอกว่าฉันไม่เห็นไง ก็เพราะฉันกลัว ฉันกลัวมันกัดน่ะ
หนึ่งชีวิตอยู่ในมือนายแล้วนะ นายจะช่วยหรือเปล่า ก็เป็นเรื่องของนาย และเสียงที่ดังอยู่ในหัวของเขา มันเป็นเสียงจากจิตใต้สำนึกของต้นกล้าเอง ที่ลังเลว่าจะช่วยหรือไม่ช่วยดี เนื่องจากเขาก็กลัวมันเหมือนกัน จากนั้นสิ่งที่ต้นกล้าทำอาจจะทำให้คนทั่วไปคิดไม่ถึงเลยทีเดียว เด็กน้อยเดินทิ้งหมาตัวนั้นออกไป แต่เมื่อพ้นจากที่เกิดเหตุไปเพียงสักครู่เดียว ในหัวก็มีความคิดขึ้นมาอีกว่า
แล้วถ้านายบาดเจ็บอยู่อย่างนั้นไม่มีใครมาช่วยนาย มีคนมามอง แล้วก็เดินจากไป นายจะรู้สึกยังไง ต้นกล้า โอเค ช่วยก็ช่วยวะ แกอยากกัดฉันก็แล้วกัน
ต้นกล้าถอดเสื้อแจ็คเก็ตตัวนอกออก ห่อเจ้าหมาตัวนั้นไว้ แล้วนำกลับบ้านเพื่อไปปฐมพยาบาล หลังจากรักษาจนพอจะเดินได้นิดหน่อย ฟูฟูต้องพักฟื้นในบ้านของต้นกล้า มันนั่งหันหลังคูเสียงต่ำ แสดงท่าทีไม่ไว้ใจทุกครั้งที่ต้นกล้าเข้าใกล้
นี่ฉันช่วยชีวิตแกไว้นะ จะขู่ฉันทำไมเนี่ย
ต้นกล้าไม่เข้าใจเลยว่าทำไมหมาที่เขาอุตส่าห์ช่วย ถึงยังดูเหมือนจะกัดเขาอยู่ทุกวัน แต่เขาก็ยังให้ข้าวให้น้ำมันเป็นอย่างดี ภาพที่เห็นคือต้นกล้ายื่นอาหารให้กับมัน อีกมือหนึ่งก็ถือไม้ไว้ป้องกันตัว ส่วนเจ้าฟูฟู ปากก็คาบอาหารที่เด็กน้อยยื่นให้ แต่ในคอก็ส่งเสียงขู่คำรามออกมา มันดูเป็นภาพที่ค่อนข้างขัดแย้งกันพอสมควร
นายจะกินไหมอะฟูฟู กินก็กินดีๆ อย่าขู่สิ
จนมาวันหนึ่ง ชาวบ้านระแวกนั้นคุยกันว่าเจ้าฟูฟูหายไป ขณะนั้นเองต้นกล้าก็เดินเล่นอยู่แถวนั้น ไอหมาฟูฟูมันหายไปไหนล่ะ ดีจัง จะได้ไม่มีหมาดุดุอย่างนี้มาวิ่งไล่อีก จะว่ามันก็ไม่ถูกนะ เพราะแต่เดิมเนี่ยมันไม่ได้เป็นอย่างนี้นะ เจ้าของของมันสิ ซื้อให้ลูกชายที่อยากได้ลูกสุนัข แต่พอนานวันเข้า ลูกชายเบื่อก็เลยเป็นภาระของเจ้าของบ้าน พอเหนื่อยจากการเลี้ยงมันก็คอยทุบตีมันระบายอารมณ์ทุกครั้ง มันก็เลยไม่ไว้ใจใครทั้งนั้นตั้งแต่นั้นมาอีกเลย จวบจนเจ้าของเก่านี่ย้ายบ้านหนีออกไป ก็ทิ้งมันไว้ที่นี่แหละไม่ดูดำดูดี มันก็เลยมองมนุษย์เป็นศัตรู พอมันยิ่งเห่าเขา เขาก็ยิ่งตี พอมันยิ่งถูกตี มันก็ยิ่งดุเรื่อยๆ จนเป็นที่เธอเห็นอย่างนี้แหละ นี่แหละนะ เขาถึงบอกว่าอย่าเอาสัตว์เลี้ยงมาเลี้ยงตามกระแส เพียงแค่ว่าอยากจะเลี้ยงเท่านั้น ต้นกล้ายืนอยู่แถวบริเวณนั้น ได้ยินเรื่องราวจึงเข้าใจว่าทำไมฟูฟูถึงได้ดุอย่างนี้ ไม่เป็นไรนะ ไม่มีใครทำร้ายแกแล้วฟูฟู ตั้งแต่วันที่ต้นกล้ารู้ความจริง เขาไม่ได้มองฟูฟูเป็นหมาดุอีกต่อไป แต่เห็นมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่เคยถูกทอดทิ้งและทำร้ายร่างกาย
ฟูฟู ฉันไม่กลัวแกแล้วนะ แกจะขู่จะเห่ายังไงฉันก็ได้ แต่ฉันจะอยู่แกตรงเนี้ย เพราะแกไม่ควรถูกทิ้งอีกต่อไป
ต้นกล้าเอาน้ำไปวางข้างตัวฟูฟูทุกวัน แม้มันจะขู่บ้าง หันหน้าหนีบ้าง เขาก็ไม่ถอย บางวันเขาก็อ่านหนังสือใกล้ฟูฟูโดยไม่พูดอะไรเลย บางวันเขาก็เอากิ่งไม้มาวางให้ แล้วนั่งมองมันเงียบๆ แค่ให้อีกฝ่ายรู้ว่าเขาไม่คิดที่จะทำร้ายมัน และแล้วช่วงเวลาแห่งการยอมรับก็มาถึง วันนั้นไม่มีเหตุการณ์พิเศษอะไร มีเพียงแค่แสงแดดอ่อนๆลอดผ่านหน้าต่าง ต้นกล้าหยิบผ้าขนหนูผืนเล็กๆ วางไว้ข้างตัวฟูฟู แล้วนั่งลงเงียบๆ อยู่ๆ ฟูฟูก็ยื่นหัวเข้ามาใกล้ต้นกล้า มันหลับตาลงอย่างช้าๆ ยอมให้เขาลูบหัวเป็นครั้งแรก
ยอมรับฉันแล้วล่ะสิ ถึงยอมให้ฉันลูบหัวอย่างนี้ล่ะเจ้าฟูฟู
ในวินาทีนั้น ความหวาดกลัวของต้นกล้าและความหวาดระแวงของฟูฟู ได้มลายหายไป กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ใหม่ ที่ไม่มีคำว่าคนกับหมา แต่มีแค่คำว่าคู่หู พอเข้าใจหัวใจกันและกันมิตรภาพก็ค่อยๆงอกงาม มา ฉันจะอาบน้ำให้แกดีกว่าร้อยวันพันปีแกไม่เคยอาบน้ำใช่ไหมล่ะเจ้าฟูฟู แล้วเมื่อต้นกล้าอาบน้ำให้กับมัน ปรากฏว่าขนของมันเป็นสีขาวปลอด และตัวมันก็ฟูตามชื่อเก่าที่เจ้าของมันให้ไว้ ดูน่ารักเป็นอย่างมาก ต้นกล้าเริ่มกล้าเล่นกับฟูฟู ฟูฟูเริ่มเปิดใจยอมให้ต้นกล้าเข้าใกล้ตัวมัน จนวันหนึ่งทั้งคู่ก็ออกเดินสำรวจป่าใกล้บ้านด้วยกัน แต่แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้ต้นกล้าประหลาดใจ เพราะอยู่ๆฟูฟูก็ส่งเสียงคำรามพร้อมเห่ามาที่ต้นกล้า
เป็นอะไรนะฟูฟู แกจะกัดฉันเหรอ
ไม่ทันสิ้นเสียง ฟูฟูรีบวิ่งปรีเข้ามาหาต้นกล้าทันที มันพุ่งเข้าไปกัดสุนัขตัวหนึ่งที่ย่องเข้ามา หมายจะกัดขาต้นกล้าจากทางด้านหลัง ซึ่งต้นกล้าเองก็ไม่ได้รู้สึกตัวเลยแต่อย่างใด ภาพเหตุการณ์มันเกิดขึ้นรวดเร็วมาก ฟูฟูต่อสู้อย่างเอาเป็นเอาตายกับสุนัขตัวหนึ่ง จนกระทั่งตัวที่ย่องเข้ามาหมายจะกัดต้นกล้านั้นได้หนีหายไป
ขอบใจแกมากนะ ฉันนึกว่าแกจะมากัดฉันซะอีก
ฟูฟูหายใจเหนื่อยหอบหางกระดิก เพราะมันคงรู้ว่าต้นกล้าชมมันนั่นเอง
เมื่อก่อน แค่เห็นหมาฉันก็กลัวจะร้องไห้แล้ว แต่ตอนเนี้ยฉันรู้แล้วว่าบางทีพวกมันก็แค่กำลังร้องไห้ในใจอยู่เหมือนกัน ฟูฟูไม่ได้ดุร้าย ฟูฟูแค่เคยบาดเจ็บ และใครที่เคยเจ็บ ก็แค่ต้องการให้ใครสักคนหนึ่งที่ไม่กลัวมาอยู่ข้างๆ และสิ่งที่ฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยก็คือ หมาที่เคยวิ่งไล่กัดฉันเมื่อวันนั้น มาวันนี้มันกลับกลายเป็นเพื่อนคู่หูฉันซะไปได้เนี่ย
ทุกตัวตนมีบาดแผลเป็นของตัวเอง แต่หากเราเลือกที่จะเข้าใจ ไม่ใช้สายตาในการตัดสินโลก ก็จะมีมิตรภาพเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งคู่เสมอสำหรับน้องๆที่ยังเป็นเด็กไม่ควรไปจับสุนัขหรือสัตว์ที่เราไม่ใช่เจ้าของนะครับ เพราะอาจจะทำให้มันหวาดระแวงแล้วกัดเราได้เช่นกัน และนี่คือเรื่องราวของต้นกล้า เด็กชายขี้ขลาดกับหมาขี้กลัว และถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ